เข้ามาถึงโรงงานเลยแล้วกันนะครับ เพื่อจะมาเปลี่ยนตัวของ PCX นะครับ ต้องแลกบัตรนะครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ
แล้วก็บัตรประชาชนตรวจทุกอย่างอุณหภูมิก่อนเข้าไปด้านในนะครับ มาถึงแล้วนะครับศูนย์ YSS นะครับ สวัสดีครับ เปลี่ยนโช้คครับ นัดไว้บ่าย 3ครับ
ได้ครับพี่
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เลือกเป็นโช้ค T Series ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาถือว่ารีวิวในตัวของศูนย์บริการที่มาครั้งแรกเลยแล้วกันนะครับ ก็ด้านในก็ช่าง ก่อนติดโช้คก็มีการวัด น้ำหนักนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่คนขี่แล้วก็คนซ้อนนะครับ ตอนนี้ช่างก็อยู่ระหว่างการแกะโช้คตัวเดิมออกนะครับ เพื่อจะเอา YSS ที่สั่งไว้มาใส่ให้นะครับ ที่นี่ถือว่าเครื่องมือค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับนะครับก็ช่างก็ ใส่โช้คอย่างเดียวครับ อย่างอื่นไม่ทำนะครับ ก็ติดตั้งนะครับให้เรียบร้อยนะครับ โช้คก็ในราคา 5,300 นะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ วันนี้ก็เลยมาติดที่ศูนย์เลยนะครับ ศูนย์ของ YSS เลยนะครับ ที่บางพลีนะครับ ก็ช่างก็จะมีประสบการณ์ค่อนข้างสูงมากเลย เพราะว่าติดทุกวัน รุ่นนี้ติด โช้คไม่ต้องแกะเลยนะครับ สามารถถอดน็อตออกมาครับ 4 ตัว